ต้องการที่จะให้เทคโนโลยีเนี่ยถูกเข้าถึงโดยมวลชนได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเป็น เอ ไอ เพื่อมวลชนนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าทำให้คนทุกๆหน้าที่ทุกๆฟังก์ชัน ทุกๆ role นะครับ หรือทุกคนในโลกเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์เข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้ ได้ครับ จริงๆคำว่า เอ ไอ อะฮะมันมีมานานละ นะครับ หลายสิบปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันกลับมาบูมเนี่ยจริงๆประมาณสัก ห้า สี่ห้า ปีที่แล้ว ในคำของคำว่า Machine Learning ซึ่งในความหมายคือว่าเราเริ่มสอนโดยการให้ข้อมูลกับคอมพิวเตอร์ แล้วคอมพิวเตอร์สามารถที่จะตอบคำถามเราได้ในเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นก็เป็นสิ่งที่เราฮือฮากันมา เช่น เราสอนคอมพิวเตอร์ว่าอันนี้คือรูปนก แล้วเราก็เอารูปนกรูปอื่นเนี่ยถามคอมพิวเตอร์แล้วคอมพิวเตอร์ก็ตอบถูกใช่ไหมฮะ นั่นคือ Machine Learning เสร็จแล้วพอ Machine Learning เนี่ยมันก็เพิ่มความซับซ้อนขึ้นไปที่เป็นว่า Deep Learning ก็คือมีการเรียนซ้ำเรื่อยๆนะครับ เรียนลึกลงไปนะครับทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมีความฉลาดมากขึ้น แต่ทั้งหมดก็ยังเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะครับ ในส่วนของในส่วนของตัว Machine Learning กับ Deep Learning ที่อยู่ภายใต้ เอ ไอ นะครับ Generative AI เนี่ยคือสิ่งที่จริงๆก็คือเป็น subset ของ Deep Learning นั่นแหละนะครับ มันคือการสอนคอมพิวเตอร์แบบเยอะๆ ข้อมูลมหาศาลลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าสอนด้วยข้อมูลที่เยอะมากๆนะครับ พอเยอะมากๆเนี่ยมันเลยทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถสร้างคอนเทนต์แบบใหม่ขึ้นมาให้กับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบของ text หรือว่าคอนเทนต์ในรูปแบบของเอ่อรูปภาพ หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ที่เป็นในเรื่องของโค้ด programming ภาษาทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของคำว่า generative เอ ไอ ถามว่ามันคือการต่อยอดจาก deep learning ซึ่ง deep learning ก็ต่อยอดจาก machine learning อีกทีหนึ่ง แต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือ umbrella ที่เราเรียกว่า เอ ไอ นั่นเองครับผม ก็อาจจะขอเล่าลึกนิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นก่อนละกันว่าถ้าในเชิงเทคนิคก็คือว่า ตัว ChatGPT เนี่ยมันใช้ประโยชน์จากโมเดลนะครับที่เป็นโมเดลที่ใหญ่มากๆในการเทรน พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะมีความรู้พื้นฐานความรู้ที่เยอะมาก ถ้าผมเปรียบเทียบก็คือว่าเราอาจจะมองแชทบอทปกติทั่วไปเนี่ยเป็นเหมือนเด็กมัธยมนะครับที่เขาอาจจะมีความรู้ เช่นว่าเราสอนว่าสวัสดีให้ตอบว่าสวัสดี ถามคำถาม A ให้ตอบ B ไปนะครับ แต่พอมันเป็น ChatGPT เนี่ยมันเป็นเหมือนเด็กที่คนที่จบมหาวิทยาลัยแล้วเผลอๆจบปริญญาปริญญาโทด้วยซ้ำเหมือนที่เราเห็นข่าวนะครับว่าเวลาไปสอบปุ๊บเนี่ยถึงขั้นผ่านปริญญาโทเนี่ย นั่นหมายความว่าเขามีความรู้พื้นฐานเหมือนคนจบปริญญาโท เขาสามารถเข้าใจความเข้าใจพื้นฐานทั่วๆไปในโลกนี้ที่มีอยู่ได้ แล้วนอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถสอนงานเขาในเรื่องเฉพาะทางด้วย เช่น สอนเขาในเรื่องของ healthcare นะครับ อย่างที่มี announcement ออกมาว่าเอา ChatGPT ไปต่อยอดในเรื่องของ healthcare ได้ หรืออีกหน่อยอาจจะเป็น industry อื่นๆเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวแชทบอทที่มีความฉลาดนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องของโลก มีความเข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องจากข้อมูลที่ถูก train เนี่ยมีขนาดมหาศาลมากๆนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไม ChatGPT เนี่ยมันแตกต่างและเป็นเป็นที่ที่ฮือฮาในโลกปัจจุบันครับ ต้องแชร์อย่างนี้ครับ Microsoft เป็นทั้งผู้ลงทุนแล้วก็เป็นทั้ง partner กับ OpenAI แต่ถามว่าทำไมทั้งสองคนถึงมาร่วมมือกัน ผมว่ามันกลับมาถึงเรื่องเคมีที่มันตรงกัน การจะดูว่าเคมีมันตรงกันยังไงเนี่ยกลับมาดูเรื่องของ mission ของทั้งสององค์กรครับ ทั้งสององค์กรมี mission ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ ต้องการที่จะให้เทคโนโลยีเนี่ยถูกเข้าถึงโดยมวลชนได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเป็น เอ ไอ เพื่อมวลชนนั่นเองนะครับ หรือเป็น เอ ไอ for all ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าทำให้คนทุกๆหน้าที่ทุกๆฟังก์ชัน ทุกๆ role นะครับ หรือทุกคนในโลกเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์เข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้ เพื่อทำให้เขานะครับเสริมศักยภาพเขาในการทำงาน ช่วยลดเวลาในการทำงาน do more with less time เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นมันเริ่มต้นมาจากเคมีที่ตรงกัน เพราะฉะนั้นพอเราทำงานด้วยกันปุ๊บเนี่ย OpenAI ก็จะกลายไปเป็นเครื่องมือที่จะทำให้สร้างสรรค์ให้ Product Microsoft มันฉลาดมากขึ้น โดยใช้ เอ ไอ จากของ OpenAI นะครับ ขอเล่าก่อนเลยก็คือ Microsoft เริ่มต้นเราแบ่งอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือเราเอา เอ ไอ ของ OpenAI เนี่ยมาทำให้ Product Microsoft ฉลาดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เริ่มต้นได้เห็นเลยก็คือตัว Power Platform นะครับ ก็คือตัว Low Code No Code ของ Microsoft นะครับ ก็ใช้ OpenAI ในการที่จะอธิบายปุ๊บแล้วเขียนออกมาเป็นโค้ดให้นะครับ สอง ก็คือตัวที่เป็นตัว GitHub นะครับ Copilot นะฮะ ก็เป็น Product ที่ว่าช่วยเดาหรือช่วยคาดเขียนโค้ดให้กับ Developer เพื่อลดเวลา หมายความว่า Developer ไม่ต้องเสียเวลาเขียนโค้ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงตั้งแต่ศูนย์นะครับ อาจจะไปแค่เขียนบางอย่าง แล้วก็ได้โค้ดออกมา แล้วก็ไปทำการแก้แก้ไขหรือปรับให้มันถูกต้องที่สุดนะครับ ไปจนถึงล่าสุดที่มีการประกาศนะครับ ที่พอเริ่มพอ ChatGPT เริ่มฮือฮาปุ๊บเนี่ย อีกประมาณ สอง เดือน Microsoft ก็ออก Product Teams Premium ที่มีตัว OpenAI เป็น Engine อยู่นะครับทำในเรื่องของการสรุปนะครับสิ่งที่คุยกันในการประชุมเป็นต้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เรามีการประกาศเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของตัว Bing ใช่ไหมฮะที่ที่สามารถที่ integrate ตัว OpenAI เข้าไปด้วยนะครับอ่ะอันนั้นคือสายแรก อีกสายหนึ่งคือ Microsoft เชื่อว่าลูกค้า นะครับของ Microsoft เองเนี่ยก็มีความต้องการอะไรที่เฉพาะทาง สิ่งที่ Microsoft ทำก็คือว่าเราเอา OpenAI อะครับ มาเป็น service หนึ่งอยู่บน Microsoft Azure Cloud Platform ของ Microsoft เสร็จแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะสร้าง Customize สร้างแอปทำอะไรใหม่ๆครับเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจลูกค้าได้ โดยการใช้ OpenAI เนี่ยไปต่อยอดต่อ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าลูกค้าต้องการจะสร้างแชทบอทนะครับที่ช่วยตอบคำถามภายในองค์กรนะครับ แต่ต้องการความฉลาด ความคุยกันแล้วเหมือนคนเนี่ยเหมือนเหมือนตัว ChatGPT เนี่ยก็สามารถที่จะสอนคอนเทนต์สอนเนื้อหา หรือแม้กระทั่งเอา Data Set ของลูกค้าเนี่ยไปสอนเพิ่มให้กับตัว OpenAI ของ Azure นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้ความสามารถที่เหมือน ChatGPT แต่เป็น Enterprise ChatGPT ตอบโจทย์ requirement พิเศษในองค์กร ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู เพราะ Microsoft เองก็ทำเป็นตัวอย่างเอาไว้ใช้ในองค์กรเหมือนกันครับผม แผนการต่อจากนี้คือตอนนี้เราพยายามที่จะ สร้าง use case สำหรับ คนไทย หลาย ๆ คนอาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว ChatGPT เอง Azure OpenAI เองเนี่ย มันรองรับภาษาไทยขนาดไหนนะครับ สิ่งที่เราทดลองมาเนี่ย มันเข้าใจภาษาไทยนะฮะ ในภาพรวมทั่วไป ผมสามารถให้ข้อมูลภาษาอังกฤษ แล้วถามภาษาไทยได้ เขาก็สามารถตอบข้อมูลให้ได้ แต่สิ่งตอนนี้ที่เราอยากจะทำเพิ่มคือเราต้องการจะทำ use case ให้มันเกิดมาเป็นประโยชน์กับประเทศไทย อย่างเช่น ธุรกิจในประเทศไทย หรือแม้กระทั่งหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆในไทยเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากตัว ChatGPT ซึ่งก็คือความฉลาดนะครับแบบทั่วๆไปเนี่ยแล้วบวกกับความฉลาดเฉพาะทางเข้าไปด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังวางแผนจะทำกันมากขึ้นนะครับอีกอันนึงก็คือ Microsoft เองก็จะเอาตัว OpenAI เนี่ยใส่เข้ามาใน Product Microsoft เพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ครับว่าเดี๋ยวจะมี Product อะไรมาเพิ่มเติม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูฮะสิ่งที่ Microsoft เห็น เพิ่มเติมก็คือว่า Microsoft ประกาศฟีเจอร์พวกนี้เร็วมากๆ เช่นเดือน สอง เดือนก็ประกาศเพิ่มนะเพราะเราจะเห็นถึงถึง speed ปัจจุบันเนี่ยว่าเป็นยังไงครับ